ก็ได้เป็นของที่มันมีแบบคล้ายๆ ดี แอล ซี อะไรเงี้ยป่ะ
เออ share content คืออะไรวะ
เออใช่ใน ดี แอล ซี แล้วแบบถ้าคนหนึ่งมีน่าจะแชร์แชร์กันหมดอย่างเงี้ยป่ะ
อ๋อ เออ แน่ ดี แอล ซี
ไปจิลุยจิ
เออ
เฮ้ยว่าแบบไปหาโหลดแฮกไหมที่แบบมี
เป็นแอร์เลยก็ได้
ลบไปก่อนนะ
ปะไปต่อ
โอ้โหลดแฮกอะไรซะแล้ว
อยู่อุ่นแค่สบายก่อน
โหลด hack กันซะละตั้งแต่ Call of the Wild ละ
อยู่เอ้ยแต่ว่า
เอ้ย
ปืนพกเลยไอ้เหี้ย
ระเบิดไป
เฮ้ยปืนพกไอ้ปืนพกรัวนี่นี่ดีนะเว้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปืนพกธรรมดา
โอเค ได้ได้ได้
อ๋อ เออแล้วแล้วก็ใช้ปืนนั้นอยู่เหมือนกัน
ไปถอนฟันเลย
โคตรรัวเลย
มันรัว
อุ้ย
ใน Battlefield ก็ใช้
โอ้จีบไม่กันเลยจีบไม่กันกูเลย
เป็นปืนพกที่ดีมาก
โอ้
โอ้
ตีเพื่อนอยู่เนี่ย
แม่งปิง โอ้ เราไม่ได้เล่นแบบนี้โคตรนาน
เฮ้ยมันปิงมันปิง
Another hit on you, demon.
เฮ้ยเหี้ย เพื่อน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 กูติดกูติดกูติด ไม่เดี๋ยวประตู
เออ แม่งชอบ body block นะไอผีพวกเนี้ย body block กันเก่งยิง
ก็มันปิงว้าวกูไม่หยุดเลย
เฮ้ย เคลียร์เว้ย
เฮ้ยดิฟชิตว่ะ
นี่ถ้ามันปิงน้อยกว่านี้อาจจะมันกว่านี้อันนี้มันเหมือนตีไม่ค่อยโดนอ่ะ
เออ ใช่ใช่กูลองเล่นโซโล่มันมันจะแป๊บแป๊บแป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตายเลยเว้ย
อืม อันนี้ยิงไม่ค่อยโดนเหมือนกัน
ก็คือคาดหวังนะถ้าเป็นอยากเล่นต่อก็ให้เป็นไปหาวิธีแก้
ได
เออไป้ไปไปไปดูที่เปิดเทอมมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวกินข้าวก่อน ถ้าตอนเด็กยังเล่นกันอยู่นะ
เออเออเนี่ยระหว่างระหว่างพัก
ได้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 
เลยคือแบบมันเลยยาวๆแทนที่เลยโปรซิกเลยกูไปเลย
เออเดี๋ยว เดี๋ยวซัดต่อ
โอ้ย
เออยาวเลยยาว
โอ้ย
ลังเลยลังเลย
เลย
ยาวๆเลยเรียกพีมาด้วย สรุปพีจะเล่นไหม เดี๋ยวดูกัน
พี่ไม่ได้ซื้อนี่
เออพีไม่ได้ซื้อนี่หว่าลืมไป
เออ
ต้องดูว่ามันเคยรับไหม แต่น่าจะไม่นะ
เออ
ไหนไม่
มัน
มันมันนานแล้วนี่
นานมาก
โคตรนาน
แต่คนอื่นอ่ะคนอื่นน่าจะมีอยู่อ่ะ
จริง ไอพันมีไหม
แต่มันจะเล่นว่า
เออและ
เออ
นั่นน่ะสิ
เกมพื้นที่แม่งมันไม่ได้โหลดห้าสิบเบสมันโหลดทีแม่งแปดสิบจิกเลยอ่ะ
เป็น Epic ห้าสิบนะ
เออใน Epic ห้าสิบกูก็โหลด
เออในห้าสิบ
Epic แต่ว่ามันโหลดจริงแม่งโหลดแปดสิบเอ้ย
อืม
อ๋อ
โคตรเอา
กูละงงเลยกูลอง
เอาเก็บ เก็บตังค์ซื้อคาตานะกัน
กู เฮ้ยเดี๋ยวกูเก็บตังค์ซื้อ ลูกซอง หิวเพื่อนเดียวอ่ะ
Need more light.
หิวได้ด้วย ตอนนี้ยังไม่ซื้ออะไรแล้วกันเก็บตังค์ไว้กัน
เอานี่ดีกว่าเพิ่ม damage กู
You need this more than me. Hard to be grateful for that.
อ่า ได้ละ
โอเคซื้อกระสุนมาละ
เพิ่ม วิ่งช้าลงหน่อยแต่ว่าเพิ่ม damage ก็โอเคเลย เพราะไงกูว่าหลบมันได้ละ
อ่า
หืม อย่างไร
บวกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ per level ก็คือยิ่งเราเลเวลเยอะก็ยิ่งยิงแรงอะไรเงี้ย
เดี๋ยว เฮ้ยโกงยังวะ
ใช่ ของเออ
โคตรโกง
class Gunslinger เรา
Take that!
ตอนนี้เวลเจ็ดอยู่ โอ้ยตัวเฮี้ยอะไรเนี่ย นี่มึงโดนปืนกู
โอ้ย
That.
หน้าเขียวเลยเฮีย
Ready yourselves.
แทนที่ Rainbow Six เลยอะเบส
โอ้ย เจ็บ
เออแทนที่ Rainbow Six เลย
โอ้ย
เออแทนเลย
Feels good.
มันมัน
Reloading.
แอนิเมชันเท่ด้วยเห็นไหม
เออแต่เกมนี้ map มันเยอะ map มันเยอะได้มันมันไม่เหมือนกันได้บอสมันสุ่มนะ
อืม
เฮ้ยเฮีย
Shooting them is almost too easy.
ปิดประตูปิดประตูจีกูจี กูจีประตูเลยสัตว์
Shime!
มาดิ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 
เอาหมดแล้วเหรอวะ
ไม่ต้องออกมาเย็ดแม่
เปิดไฟดีวะ เอ้ยหมดแล้ววะ กูเคลียร์จนหมดเลย
เชื่ออ้วนเชื่ออ้วน
Take that!
แต่กูไม่รู้ว่าเกมหานี่มัน friendly fire กันได้หรอ
Perfection.
เหมือนยังไม่นั้นเรายิงหลังเคนจิไป
เออไม่นะ
เออยิงจนพุนน่ะ เคนจิไม่เป็นไร เวลาเคนจิยืนบวกข้างหน้า
โอ้ยเพลงแม่งอย่างล็อกเลยเว้ย
เออเพลงเดียวกันปะโคตรมัน
ก็น่าจะเดียวกันนะ
จีจีมจะตีซอมบี้ตรงนี้จี
ตรงไหน
จี
โอเค
Not a hit on you, demon! I aim.
จีนี่จี
I shoot!
ทำไมปลอมเลยเนี่ยหาว่า
นี่กูเป็นคาวบอยแล้วกูเท่สัตว์เลย
New clip in!
เยส
เฮ้ยผีผีผีเออ
Burning Paris ว่ะ
แล้วกลับไปดูคลิปพี่ออยรอบเดียว
เดี๋ยว
ใช่คลิปพี่หน่อยที่ที่ที่สอนเทคนิคเลยตรงนั้นนะ
เออ
ชั่วโมงนึงนี่ใช่ไหมคลิปนั้นอ่ะ
ใช่โอ้ว่าเขาเจาะละเอียดจัดเลย
ยาวมากใช่
I got you!
ที่พี่แกเล่น Killing Floor อย่างเยอะเลยเว้ยดิ
ลวง
รอรอแบบมีภาคสามถ้ามีกูซื้อ
เฮ้ยเกมโปรดแล้วอะเบส
เฮ้ยเกมโปรดเลยเหรอ
อ่า
ถ้ามีแล้วน่าจะยังไม่ซื้อเพราะคอมเราน่าจะได้ไม่ไหว
ไหวดิไหวไหวใช่ไหมเบส
ไหวกา
ไม่ไหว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 
ไหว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  มา ไอเบสกูได้ กูได้ปืนที่สามารถฮิวเพื่อนได้แล้วว่ะประกันฮิวเพื่อน
แต่ยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยดิเลือกกูหน่อย
ฮะ
เอาลองนี้มึงอยู่ไหนอยู่ไหนอันนี้อ่ะ
อ๋อฮิวเพื่อน
You are more use alive.
นี่
เอ้ยยิงเราด้วยเลือดเราเหลือเลือดเราขาดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เอ
นี่
Better?
อนี่ฮิวด้วยเอาว่ะ
นี่
I have ammunition.
แล้วกูต้องเติมกระสุนอีกเลยนะ
เอ้ยเจ๋งมันเป็นปืนหมอนี่ว่ะ
อุ๊ย อะไรอ่ะ
ใช่เป็นปืนหัวพ่วงกับ shotgun
อ๋อมันพ่วงเฉย
กูแบบ กูพร้อมที่จะ
เยี่ยมเยี่ยม
ช่วยเพื่อนๆเลยไอ้จีกูทำเพื่อทีมไง
แล้วว่า
ๆเออ
แล้วว่าเคนจิเนี่ยบวกได้ยาวเลยถ้ามีคาร์ดนี้สนับสนุนอยู่ บวกไปฮิวไป
ไปยิงซอมบี้ขึ้นมาทำ ไม
All this blood.
อ่ะ
ฮิว
Last chance. I have to power down the pod.
เฮ้ยไอแบบนี้เขาชอบเล่นแบบนี้กันไหมกูเห็นเวลาคน cast cast Killing Floor ชอบเล่นแบบนี้ไปตรงตรงตรงนี้ได้นะ
เออตรงนี้ด้วยสวยมั้ง อ๋อมันอ๋อมันกว้างดี
Keep the area secure.
มันหลบง่าย
แต่แบบมันสวยจริงเอ้ยนี่ไงตรงนี้ก็ใกล้ๆเลยนี่หว่า
เอ้ยใกล้ๆเลยอ่ะอยู่ในจุดแล้วยิงออกไปนะกัน
สถานการณ์นิวบอกครับ
เดี๋ยวบอกทุกคนมารวมที่นี่
เอาเราวิ่งมาตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้
เนี่ยจุดอยู่ตรงนี้นะ
เออเราวิ่งมาจากทางอีกทางหนึ่งมาทางนึงนะ
โอ้ยเพื่อนแม่งฟาดเนี่ยซอมบี้ยิงกระสุนแม่งทีเดียวตายจ้ะ
โอ้
มาอยู่ในจุดดีกว่าอยู่ในจุดดีกว่าได้ได้ตังค์ได้ตังค์อยู่ในจุดดีกว่าเพื่อน
กูลืมไป กูต้องเข้าสโคป
เออกำลังไปกำลังไป
เพราะเรา
เพื่อนมึงดูเพื่อนเราดิไอ้แค่เพื่อนเราอยู่นู่นเลย
เราเองอ่ะถ้าอยู่ไกลๆอ่ะ
อ๋อ
Take that เอาไปแดกนี่แดกกระสุนกูไป ทำไมกระสุนกูดูพุ่งไปกับกระสุนลูกซองยอดวะ ล่วง
เฮ้ย
ไอ้เรายิงให้ละข้างหลัง แม่งไต่รถมา
แล้วเบอร์เตอร์สองคนไม่อยู่ตรงนู้นเนี่ย
เออมีแค่เรา <laughs> มีแค่เราสองคนอยู่ในจุดวะ
เฮ้ยแล้วกลัวแล้วกลัวเฮ้ย
เออมีเบสด้วยมีเบสด้วยเบสด้วย
เอาไปด้วย ไอ้ ล่วงดิวะเออใส่เลยเนาะ
มาเอาฮิวไหมเอาฮิวเปล่า
เอ้ยเชี่ยกระสุนจะหมด อ่าได้กระสุนละ
ฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลย
อ๋อยอดยอดให้กระสุนกูแค่สองนัดเองทำไมเดี๋ยวนี้งก
<laughs>
โอเคกระสุน
แต่ย้อนวันนี้เน้นฮิวไม่อันนี้แล้วไม่ให้กระสุนแล้ว
เอ้ยเนี่ยจะจบเวฟแล้วนี่หว่าเออกูไม่ต้องประหยัดกระสุนแล้ว
กูนั่งฮิวเลยกูนั่งฮิวเลยฮิวยากกว่าปืนหา มันต้องยิงให้โดนอะเหมือนด็อกในเรโบติกอะแล้วยิงอย่างยากเลยพี่
เออ
Area integrity remains
กูฮิวให้จีเลย
ตรงเคนจินั่นแหละ
acceptable.
โอ้ครับ
เออ
หิวละหิวละ
Decent work.
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ผมไม่ใช่เคนจินี่หว่า
They did not lay a claw on you. I'm impressed.
หกสิบห้าบาทใช่ไหมเวส
เออ
เออ
น้อยยังอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอไอจีมันไม่ได้ยิงข้างนอกหมดเลยดิมันไม่มีเหลือให้อยู่ข้างในเลย
เออ แล้วเข้ามาด้านใน
<laughs>
พี่เปิ้ลเล่นอะไรดิ
ก็เล่นโดต้า
โนตาโนตา
Buy more ammo.
โนตาโนตา
You're running low.
มันบอกมันรอมึงโหลดกลับมาอยู่ไอ้เนาะ
อะไรนะ
มันบอกมันรอมึงโหลดกลับมา
โอ้ไม่โหลดแล้วไม่โหลดแล้ว
Ammo's good.
ซื้อซื้อกระสุนก็ได้เกาะไอ้แม่ซื้อก็ได้ แต่ฮิวเพื่อนยากจัดอะปืนเนี่ย อ่ะใครอยู่นิ่งกูล่าง
อ่ะกูปรับ เอฟ โอ วี เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเอ้ยเชี่ยเห็นกว้างขึ้นเยอะ
สุดเลยเฟสไอเฟสสุดเลยสุด เลยสุดเลย
Hurry up.
เออเนี่ยปรับสุดเลยเนี่ย
Zeds are getting closer.
แม่งเห็นกว้างขึ้นเยอะเลย กูก็ไม่เข้าใจมันจะซูมทำไมขนาดนั้น เออแบบนี้กูได้เปรียบละ
นี่หิวเลย
คราวนี้กูก็เห็นแล้วว่าใครมันย่องมาข้างหลังกู
Pod's closed. Go make a difference.
เฮ้ยแล้วแล้วแม่งทำให้รู้สึกว่าเราวิ่งเร็วขึ้นด้วยเนาะ
เออใช่กูรู้สึกมันวิ่งเร็วขึ้นนะแต่ความจริงมันเท่าเดิมนะ
Amateurs.
เออมันเท่า เดิม
All this blood.
มาละเพลงมาละเพลงกำลังจะมันละ
เฮ้ยเพลงมันสัตว์
ร้อยยี่สิบสองตัวร้อยยี่สิบสองตัว
เฮ้ยเราได้ปืนใหม่ปืนใครเนี่ย เอส เอ็ม จี นี่ปืนใครวะ
มันน่าตกตามพื้นนะเอาไปขายได้
เออปืนตกตามพื้นเอาไปขายได้แต่ กลัวมายิงแล่น แตก
โอ้ยสโล
เย็ดเค
สโลสโลหมด
โคตรเท่เลยมันว่ะอู้
อย่างนาน
เบสถูกใจดิเบส
Ears, you siren!
กูมึงให้เป็นเลยฮิวให้
กำลังหนีเราล่องหนอยู่
Ready to fight again.
ฮิวให้ละฮิวให้ละฮิวให้ละ
ยิงให้
Reload.
โอ้ยไอรอนแมนมาเอาไม่ใช่ไอปืนไฟนี่ว่ะ อืม
มีตัวปืนไฟด้วยเหรอ
ใช่
เฮ้ยกูจะเลื่อยใครก็ได้ช่วยที
มันไม่ค่อย spawn แต่มัน
กูเพิ่ง
มา
Perform well in combat.
เนี่ยที่เคนจิยิงไปฟันไปเมื่อกี้
ไหนวะเบสอยู่ไหนวะ
เบสอยู่ไหน
ไม่มันไม่มันไม่สนใจเราเลยตัวเนี้ย
ไอ้
เซ็งว่ะ
ตัว
โอเคไม่สนใจเราแล้ว
แล้วนี่กูมาผิดฝั่งเหรอหรือว่าอะไร
ถูกแล้วแต่ว่ามันอยู่คนละฝั่งเฉย
นี่แน
เฮ้ยเบส่
เออมันเว้ย
ฮิวกูฮิวกูฮิวกูฮิวให้เอา
ไอ้เหี้ยพอ field of view เยอะขึ้นแล้วกูเซียนขึ้นเยอะเลย แบบรู้เลยว่าต้อง
เย็ด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รู้เลยว่าต้องไปทางไหนอะ
ไอ้เหี้ยนี่ตีลังกาหายตัว
กระสุนเหลือหกสองนัด เดี๋ยวหยิบยอดดีกว่า
กูฮิวให้เอากูฮิวให้เอา
โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เลื่อยเลื่อยเลื่อยข้างเลื่อยข้าง
เอ้ยไอไอเรื่อยไอเรื่อย
เฮ้ย
เลื่อยข้างเลื่อยข้าง
โอ้ยกูเจ็บกูเจ็บมาก
It's good.
แทงแล้วแทงแล้วแทงแล้ว
ฮิวให้ฮิวให้ฮิวแล้ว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 
เออดีมากดีมากแทงให้หน่อยแทงให้หน่อย
แทงแล้วแทงแล้ว
โอเค เอ้ยทีมเวิร์กว่ะ
เนี่ยปืนไฟเนี่ยเออ
นี่นี่นี่ทางนี้มา
เออ
เยี่ยเพลงโคตรมัน
เรียกกระสุนหมดกระสุนหมดไอ้ห่า
เพลงมันมาก
ไหนมีอีกแล้ววะ
เออ
ไหนว่ามีไหนก็หมดแล้วมีไหนก็หมดแล้ว
ห้าตัวห้าตัว
นี่นี่นี่
คือกูแบบเดาหน้าคนเล่นได้เลย
อยู่นี่หมดเลยอยู่นี่หมดเลย
คนเล่นกีตาร์
เอาเรากดฮิวทำไมวะเนี่ย
แม่งมัน
อืม
เดี๋ยวเก็บกระสุนเอ้ยเก็บระเบิดจากเบสดีกว่า
กูฟันหัวไอ้อ้วนฟันฟัน
เอาระเบิดเต็มเลยนี่หว่า
ครับ ครับ
อืมอืมตัวท้ายท้ายนู่นนู่น
Glad to see you made it through.
เอ
Make for the pod and gear up.
ไปที่พอร์ต
ไหนวะ
เตรียมอาวุธ
Feels good, huh? When no one dies.
ไอ้ลูกซองกู หมดละไอ้ห่า
Everyone alive?
เปลี่ยนเป็นลูกซองฮิวแม่งไม่มันเลยวะ
Better.
ยิงช้าเกิน
ลูกซองที่
เดี๋ยวฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนค่อยขายฮิวก่อนค่อยขาย
เน้นคิว
กระสุนหมดเว้ยกระสุนหมด
<laughs> เบจอบเบจอบ
ได้เอาได้อยู่ได้ได้ได้เออได้อยู่ได้อยู่
Bring up the trading controls and upgrade your gear.
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเรา เปลี่ยนไปเล่นเป็นหมอให้เป็น
Battle goes well.
medic
Enjoy the break.
เนี่ยปืนคาด medic นี่เจ๋ง
ขายทิ้งเลย เป็นลูกซองมีลูกซองอีกวะ เชียลูกซองไฟ
ไอ้เป็นละไอ้ซีเกอร์ซิกนี่ดีไหม
อันเนี้ยเนี่ยหรอ อุ้ยเคยใช้อยู่
No one has died.
fire rate มันช้าปะใช่ไหมเคยใช้ไหม
Get sloppy.
เราลืมไปละ
ไม่เคย
Keep your bloody head in the game!
ไอคลิปเลยมา
แต่เราเราปกติใช้
ใช่ไหม
เอ็ม สามสอง แล้วก็
So
เอ็ม เจ็ดเก้า เออนั่นแหละคือเราจะมีสองปืนนี้ เอ็ม สามสอง กับ เอ็ม เจ็ด เก้า
Last chance. I have to power down the pod.
ลองซื้อนี้ ไอ้เหี้ยตังค์ไม่พอ
ในที่เรามี Berserker สามคนเลย
เออ
All Zeds on the scope.
อืม
Back to it, mes amis.
เบอร์เกอร์ สามเลย
คือจำได้เลยว่าเออนะใช้ เอ็ม เจ็ด เก้า เอ็ม สามสอง
I need money.
นี่ ชอบปืนที่เป็น
Deserve
This I know อ่ะ Demon Demon Hunter อ่ะเป็น
ลูกระเบิดแบบล็อก
เฮ้ยมาข้างหลังเหรอฮะ มาข้างหลังเหรอ กูเล่นลูกซองไฟนั่นแหละมาดิ มาดิ มาดิ
อยู่ไหนกันวะไม่เห็นมีเลย
มาดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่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 
ออกมา spawn ข้างหลังกัน
พี่ซ้ายพี่ซ้ายพี่ซ้าย
โอ้ยถ้าเกมมันไม่ ping กูแน่แบบ เก็บหัวเรียงตัว
เออน่าจะโคตรโหดอะ
เออ
Now finish the job. Allez.
เนี่ยมึงไปหาที่แก้มาเลยเฟนไปหาที่เปิดเซิร์ฟมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดเซิร์ฟเอเชีย เซิร์ฟไม่ใช่เอเชียเซิร์ฟไทยแลนด์เลย
มันต้องเสียตังค์อ่ะเฟซทำไม
เสียตังค์เลยเหรอ เดี๋ยวตอนนั้นเราเล่นไม่เห็นเสียเลยนะไม่รู้ดิ นี่แน่
ตอนนั้นเราเล่นไหมมันมันมัน ping ไหมเฟน
ไม่ ping เมื่อก่อนเราเล่นไม่ใช่ ping
เฮ้ยไอตัวไอตัวตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากเออเรียกกระเด็นเลยไอเบสไอเบสกระเด็นเลยเบส
ที่เล่น เออที่เล่นกันสองคนอะไม่ ต้องกะ
Watch my back. Reloading.
เชี่ยนี่เกาะอะไรเอ้ยไม่ไม่ตายเบสไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคตายแล้วตายแล้ว
มันไปอยู่ที่ไหนกันวะทำไมเราวิ่งไม่เห็นเจอสักตัว
อยู่ข้างบนเบสไอเฟน
ข้างบนนี่หรออ๋ออ๋อมันอยู่แถวเบสกับยอนนี่หว่า
ยิง
That.
เออ
เราก็วิ่งทั่วแมปละ
เฮ้ยนู่นนู่นข้างหน้านู่นข้างหน้านู่น ถ้ามันถ้าไม่ถ้ามี ping นี่น่าจะโคตรมันไอ้จิ๊
เออ
เดี๋ยวแก้ปิงให้เดี๋ยวเย็นเกิน
อืม
I aim. I shoot.
อู้
Excellent. That's nearly all of them.
อ่า ล่วง โอ้ยโอ้ยโอ้ยปิงปิงอย่างเงี้ย
โอ้โหไม่ต่อยทีกูกระเด็นแล้วนี่หรือว่ากูปิง
โอ้เยอะมากเบสตรงนี้
เยอะเยอะเยอะเรียละ
นี่นี่นี่
Squander strength on the defeated. Reload.
เออโอเคสามนัดสุดท้ายกระสุนหมดละ
สุดท้ายไปไหนเอ๊ะ
That was the last one.
กระสุนหมดแต่แรงเก็บกระสุนยังย้อน
เอ้ยสวย
Head to the indicated pod for resupply.
ได้อยู่อะ ทำไมย้อนไม่เอากระสุนที่แจกเราไปแบบเอาไป
You know how to stay alive out there.
<laughs> เก็บตัวเอง
เออ
A good instinct.
เกมไม่รอบคอบตรงตรงนี้ตรงเดียวเลยเว้ย
A warrior will always seek battle.
เน้นใจจะไม่ให้ตัวเอง
อืม
คือเกาะแล้ว
อัปเกรดมาได้ตังค์บ่พอโอ้ย
เออตังค์ไม่พอเว้ย
โอ้โหตังค์ขึ้นช้ามากเลยลาวเนี่ย มาแล้วซื้อกระสุนเดียวเล่น
ต้อง ต้องไปปั๊มตังค์ตรง objective นั่นแหละตรงไอ้พวกเรา objective
อืม
มันมีคนแบบไม่ยอมนะ
แต่มันมีอยู่ห้าสิบเอ็ดด้วย
หรือไม่ก็
เออมีใครเป็นคนไปสู้ข้างนอกกันเลย
เออ
เออ
ไอ้พวกแบบ berserk อะ
Berserk สองคน
พวก berserk
เออพวก berserk อะ
นั่นเลยเนี่ย
เอ
เนี่ยคุณใครจีนกับฟิว
นี่เป็นเบอร์เซอร์ดี
The silence deafens me.
ชั่นเนี่ย เยสเยสเชื่อมเชื่อมประตูไว้
Sealed.
It's sealed
ขี่ไปเลย
ประตูจีประตู รับ ระเบิด
Time's almost up.
จากเบส
Vite!
Better.
ไหนตรงไหนต่อไหนจะไปไหน
น่าแถวนั้นแหละ เพราะว่านี่มันกำลังฆ่าพื้นเลยเป็น
Time's up. Go kill some Zeds.
เออ
ไอ้เดี๋ยวลาบอสละตานี้สุดท้าย
Another chance for riches and glory.
แล้ว
อุ้ยเหี้ยอันนี้โคตรเท่เยอะ
Final Wave เอ้ยนี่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  อะไรนะเบส
เหี้ยเพื่อนแม่ง berserk โคตรเท่อะแม่งเป็นแบบกรงเล็บอะ
เกียร์
Shooting is almost too easy.
เฮ้ยปิวเลย
เอ้ยเสียงอะไรวะ อ๋อไซเรน
เฮ้ยหุ่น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 ไม่ชอบไอ้ตัวที่เป็นแมงมุมข้างล่างเลย
I shoot.
กูลุยกูลุยยาวกูลุยยาว
ไซเรนแม่งจุดอ่อนอยู่ตรงหัว easy kill เลยกู
เออยิงตรงตัวมันมีเกาะไอ้เหี้ย
เออ
แมงมุมแมงมุม
อุ้ย slow รัวๆ ภาพสวยอยู่นะทำเป็นเล่นไป
เฮ้ยหายตัวหายตัว เออภาพสวยจริงเมื่อก่อนกูกูว่าทำไมเกมนี้มันกูมันแหลกนะ ความจริงแม่งล็อกไอเบสให้กูไอ้ French กูไปเจอคลิปนี้แม่งสุดยอดเลย
อ๋อ เอ พี เอส
เออมันล็อกไว้อะ
โอ้ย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  ล็อกไว้หกสอง โอ้ยโอ้ยกูโดนยิงอย่างไหนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ แม่งคานพื้น
โอ้ตัวเบสโคตรเยอะเลย
ชอบไต่พื้นมา
โอ้ยเหลือเหลือเก้าสิบแล้วพี่บอล
มาแล้วระโยเคนจิ นี่ลวงหมด
เฮ้ย หลังเพชรหลังแมงมุม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวอ้วน
เอ้ยมองไม่เห็น
ตัวอ้วน
มันมืดขนาดเปิดไฟฉายเนี่ย
เออโคตรมืดเลยตัวมันเนียนกลมกลืนสุด
เออแล้วตัวมันแบบคานพื้นมาเนียนมาก
เรื่อยเบส
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไซเลนเออฟันหัวมัน
ๆตาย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 
ยายรัวรัว
ตอนนี้
reload แป๊บ
ที่ตอนนี้กูฆ่าน้อยสุดเลยสัส
เออก็ ยังหมดนี่
Come see me. The pod's safely open.
อันนี้เบอร์เบอร์เซอร์ค่าโคตร
โอ้
Nicely done.
เยอะเลย
กูฆ่าไปเท่าไหร่เนี่ย ดูตรงไหนวะอ๋อ เนี่ยร้อย
Good work.
เฮ้ยอัพอัพ
ยี่สิบสอง
อัพปืนได้อยู่
You took out the most Zeds.
So much blood.
โอ้มีพันหนึ่งไม่พอ
ไม่มันมันฆ่าเยอะก็ไม่แปลกก็ตอนที่เรากันจุดแม่งไปยืนในเมือง
Alors,
กัน
you need ammo.
เออ
เอ อ
That's a hit.
กูไม่ได้ยิงแบบนัวๆเหมือนตาที่แล้ว
อืม
เฮ้ยตอนนี้ตาบอสแล้วมา
โอ้ยตังค์ไม่พออัปเกรดปืน
นี่เออ
เอาบอสเหรอ
You're running low on ammo.
ตาบอสเหรอ
อันนี้เออตาตอนนี้ก็บอสละ
Buy some.
ถ้างั้น
I have ammunition.
เอ่อเดี๋ยวใช้แมกนัมเล่น ขายนี่ทิ้งดีนะกูไม่ได้อัปเกรดอะ
เฮียบอสเฮีย
เฮ้ยไม่มีตังค์ อัพปืนจะไม่มีตังค์ซื้อกระสุนชิบหายแล้ว
ดัน
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ดีนะเรายังไม่ได้อัพ
เออขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
เอออะไรนะ
เดี๋ยวเออกด
นี่นี่กดตัวบี
B กด B
Duh, pitiful.
โอ้ยจีใจใจเดียวเขาพอแล้วพอแล้วน่าจะได้
There's no more to give.
ตังค์เราเหลือแล้วเราไม่พออัพอยู่ดี
โอเคโอเค โอเคโอเค thank you กูพอละ
จีมีเท่าไหร่เจเจมีเท่าไหร่
เหลืออีกสี่ร้อยเหลืออีกสี่ร้อย
เดี๋ยวเราเก็บอีกสัก
ไม่
สักเจ็ดร้อย
ไม่พอ
เก็บไม่ได้แล้วไอ้เฟ้นเก็บไม่ได้แล้วมัน
You earned the money.
เออไม่ไม่พอ
หมดแล้วนะ หมด
หกร้อย
อัพอ่ะ
เราแล้ว
ไม่ได้อีกราวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
อีกราวหนึ่งอีกราวหนึ่ง
เราเจ็ดเราเจ็ดมันบอสไม่เหรอ
อีกแล้วเนี่ย
ใช่ได้อีกราวหนึ่งเดี๋ยวเก็บเจ็ดร้อย
ไม่ก็เราเรา
อัพเกรดปืน
อันนี้พี่เราเจ็ดเหรอ
Maintain the area
อ๋อเออ
นี่เราหก
security.
ว่าเราเจ็ดก่อนนี่ว่า
อันนี้เราเจ็ด
นี่ไงเราเจ็ด
แต่แต่ตะกี้เราเจ็ดทำไมมันไปบอสมาภาษาอีกแก
เออ
ก็เนี่ยมันมันเขียนว่า final ไม่เหรอ
อ๋อไม่ไม่ มันอีกราวถัดไปอ่ะบอสอ่ะอันนี้ราวสุดท้ายเฉย
อุ้ย
โอ้แล้วกูเอาไปหมดแล้วเมื่อกี้ไอ้สัส
ๆราวสุดท้ายที่ต้องบวกพวกตัวกีกี้อะนะ
กูกูหลอกตังไอจีได้ละเป็นแผนวิ่งแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
เยส
Reloading.
ไม่เป็นไรกูเหลือตังค์แล้วเดี๋ยวกูให้ไอจี ต้องทดแทนคุณเพื่อนนะไอจี
เอ้ย
แมกนัมแม่งยิงทะลุด้วยกูชอบมากเลย
ปล่อยโดนเลยปล่อยโดนเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรานี่เรานี่ฟาร์มฟาร์มเยอะๆเลยเนี่ย
โอ้ยไอ้นั่นวิ่งออกไปตีข้างนอกแหมละ
ระบบเตะได้ไหมระบบจีมัน
โอ้ยคิดได้โอ้ยคิดได้
Perfection.
เออบวชได้ ตีในจุดกาจะได้ตังค์เพื่อนๆอยากได้ตังค์อัปเกรดปืนอยู่
โดนยิงอยู่โดนกูยิงอยู่โดนกูยิงอยู่
รวมถึงกูด้วย
อืม
แตก
เฮียกระเด็นเลยตัวแตกเลย
ตัวแตกตัวแตก
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไอ้เชี่ยมันเอากูเอากูเอากู
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
มาตาย
เฮ้ยมันมึนมันมึนมันมึน
มันตายแล้วมันตายแล้ว
เนี่ยตายตายละ
มึง โดนแมกนัมกูพอดีแมกนัมกูแรงโทษที โอ้ยไซเลนไซเลน กู reload อยู่ยิงมาหน่อย
ไซเลนกูนึกว่าเพื่อน
โอ้ย
เออ
เนี่ย ชื่อไม่ชื่อไซเลนแต่ไม่กรีดไอ้เหี้ย
อืม
New clip in.
เออ
ใส่คลิปเข้าไปใหม่ ฮิวตัวเองหน่อย เก็บกระสุนจากยอด
นานจังว่าเฮ้ย
มันไป
มันมี
ลง
กอง
ไหนหมดวะ
มันไปกองกับไอ้นั่นนะไอ้นั่นนะเห็นไหมนะแม่งไปยืนทำอะไรในเมืองวะ
เออ บอลตรงนั้นน่าจะเยอะโคตรอะ
ว่าตอนนี้จะได้สักเท่าไหร่
เราได้มาร้อยเดียวอยู่เลย
เนี่ยตอนนี้ได้สองร้อยหกสิบแล้วนะ
เออได้มาสองร้อยโอเคละ เราต้องการอีกประมาณสามร้อย
กูต้องการอีกพันกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งกันเพราะมันตาสุดท้ายละ
I only die once.
ไอ้เหี้ยกูลืมไปกูต้อง
เมื่อมันมาทีละน้อยทีละน้อยเนี่ยไอ้เหี้ย
กูต้องเผื่อกระสุนเออเผื่อซื้อกระสุนด้วยมาเดี๋ยวค่อยดูว่าว่าเหลือเท่าไหร่
เออมันต้องซื้อกระสุนนั่นแหละไอ้เหี้ยเปลืองตังค์
อืม
โอ้ตรงเพื่อนเต็มเลยกูออกไปละไอ้เหี้ยกูออกไปลุยกับเพื่อนดีกว่า
อ๋อ
โอ้ตรงนี้เต็มเลยนี่หว่ากูว่าทำไมผีไม่มาทางเราเลยเว้ย
เพื่อนเหมาอะ
เออเพื่อนเหมา
เออเพื่อนมาเหมาข้างนอกอะ
เหมาคนเดียว
Area almost totally secure.
เอ้ยตายมา final boss ละ
โอ้ยโอเคพอแต่พอพอจะซื้อเกาะเติมของไปเนี่ย
Nice work. I saw the way you took down that
เหลือตังค์
พอ
flesh pound.
เหลือเยอะ
พอพอพอ
อุ้ยพอเลย
ตังค์เหลือ
Didn't stand a chance.
พอซื้อกระสุนอัปเกรดปืนเลยพอมาก
Magnifique.
โอ้ยเดินเข้าผิด
เดี๋ยวถ้าไม่พอไงขอเพื่อนเนาะ
กูไม่น่าพอ
นี่กระสุนฟรี
เก็บกระสุนหน่อย
เรียบร้อยไอ้เฟรมแย่งกระสุนไปแล้ว
เอ้า ยอดจะเก็บ
ไม่พอ
มาอัปเกรด
อ่า
เจียต้องการเท่าไหร่กูมีกูมีกูมีมา
อัปเกรด พันห้าร้อยเรียบร้อย
ขออีกแค่สิบบาท
สิบบาทมีเหรอ
เอ้ยครบ กูมีสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดบาทใครอยากได้เอาไปเลย
โอเคครับ
กูให้ไปแล้วเจ๊
Share my money.
โอ้โอ้ ขวดหล่น
โอเคพร้อมลุยพร้อมลุยสุดๆพร้อมลุยสุด
พร้อมลุยพร้อมลุย
มากูซื้ออีกกระบอกไม่นานมาพร้อมลุยพร้อมลุยพร้อมลุย
จริงพร้อมลุย
โอ้ย
Give.
เฮ้ยสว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 ย
เพื่อนแจกเงินเราเพื่อนแจกเงินเราเพื่อนแจกมาพันหกว่ะ
เฮ้ย
ๆโอ้ยเขาไปฟาร์มคนเดียวมาเขาก็แจกจ่ายอะ
เยส
อ๋อเออว่ะ
เขาแจกเงิน
Yep. I'm liking this whole no one dying.
มาพร้อมละลุยเลยมา
ในในตัง อัปเกรดโอเคตังหมดละ
มันโยนเงินให้เพื่อนเหรอวะ
ตัวตัวบีอะ
บีคนบี
กดตัวบี
อะไร
เยสเยสรวยรวยเอ้ยรวย จริงดูดู
Scan's over. Get back to work.
บอสมาแล้ว
มามามาบอลมาแล้วตัวอะไรวะ
Inbound.
โอ้ย
เฮ้ยไอตัวนี้ไอเป็นที่เรา
อุ้ยไอ้เหี้ย
เมกะตอนเมกะตอนเมกะตอน
ไอตัวนี้สู้ง่าย
ไม่ไม่กระตัน
เมกะตอน
ตัวนี้
ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไปอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ไหนวะ
เสียงเสียงอยู่ข้างล่าง
นี่นี่นี่ตอนนี้เลย
เฮ้ยตัวนี้สู้ง่ายตัวนี้แค่ยิงไปเลยเว้ย
เออตัว
ไหนวะ
หรือเปล่าวะ
ตัวนี้กายอยู่
นี่นี่นี่มันล่องหนมันล่องหนมันล่องหน
<laughs> ไว้เราเราวิ่งมาเถอะ
เอ้ยเนี่ยมันอยู่ข้างหน้ากูเนี่ยเอ้ยคจียิงมัน กดปุ่มอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อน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 
โอ้ย
ปืนแม่งแรงอยู่
โอ้ยตีเดียวสามสี่สิบ
ไอ้เหี้ยเสียงแม่งเหมือน
โอ้เตะโคตรไกล
เมกาตอนเอ้ยยายายา
เฮ้ยเนี่ยดูเลือดนี่มันสู้ง่ายสู้ง่ายตัวนี้สู้ง่าย
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยมันมันจะตายแล้วเนี่ย กูก็ยังไม่ฮิวเลย
เฮ้ยหนีหนีติดไฟกูติดไฟกูดูดูกูยิงไฟก็ได้
เอ้ยมันหนี แม่งวิ่งไปนู่นละไอ้เหี้ย
ไปไหนวะ
อืมติดไฟไหนวะ
อ่าวิ่งไปไหนแล้ววะไปเก็บแม่ง
ทำไม
ไหนวะ
เอ้ยหายไปแล้ววะ
อ่า โค้ดไม่ไหนวะ
ไม่ใช่ไหนวะเป็น
บอลมันที่ขาด
หาย
เฮ้ยเสียงเสียงเสียงโอ้ยมันไปมันไปยูเลือดเพื่อน
โอ้ย
เชี่ย โคตรเหลี่ยม
Ammo right here.
ไอ้บอสห้านี่
เราต้องตามมันให้ได้ให้ให้ทันเลยเว้ยตัวเนี้ย
อืม
Well hidden.
ที่เดิมปะที่เดิมที่เดิมที่เดิม
เข้ามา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 
นี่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 แถวๆนี้นี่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 
มาโอมาอ้าอะไรเรา
ไหนวะ
บันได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 
หายตัวไอ้เหี้ย
บันไดเนี่ยเหรอ
นี่
กูมาละ
ใช่ตรงเนินตรงเนินตรงเนิน
เฮ้ยเหี้ย
กูพยายามให้มันติดไฟอยู่เว้ย
แม่ง teleport มาเจอกูพอดี
ไม่ตายไม่ตายแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยมันจะหนีตาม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 
ไหนวะ
ไอสัตว์หนีอีกแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
ลงมา
แม่งหนีไปแล้ว
เฮ้ยลงลงมาข้างล่างนี่นี่ตรงนี้นี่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 ข้างในข้างในข้างในมันเข้าไปข้างในมันเข้าไปข้างใน
ไหนไหนไหน
นี่นี่ข้างใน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  เอาไอ้เหี้ยมันฮิวตัวอยู่ตรงนี้อยู่อยู่ตรง ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งฮิว
เอาฮะ
เฮ้ยกูตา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 ย
หายไปไหนแล้ววะ
เหี่ยวได้เหี่ยวได้
มันอยู่
เฮ้ยกูตายกูตายกูตาย เยอะเยอะเยอะ
มันอยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่อยู่ใต้ดินมันอยู่ใต้ดิน
อยู่ข้างล่างลงมาไปลงมาลงมา
แล้วอยู่ข้างบนเนี่ย
Watch my back. Reloading.
ไอ้เหี้ยกูตายโอ้
โอ้ยเชี่ยแม่ง
แม่งมัน
แม่ง
ไปไหนแล้ววะ
ลงมันลงมาฮิว
ไอ้เหี้ยมันขิงใส่ยอดด้วยตา แกตายตั้งนานแล้วแล้วตอนนี้ก็ยังตายอยู่อีหรอ
<laughs> โอ้มันมันวิ่งไปฮิวแล้วเพื่อน
มันอยู่ไหนเนี่ย
ทำไมตัวกูเล่นโซโล่มันสู้สู้
โอ้ยมืดมืดมองไม่เห็นมองไม่เห็น
เจอแล้วเจอแล้ว
ง่าย
Lips in.
ไหนวะเป็นข้างบนเหรอ
มันเนี่ยมันคือคือถ้าวิ่งปุ๊บต้องวิ่งตามมันเลยเว้ยถือมีดวิ่งตามมันก็ได้
เออ มันอยู่มันอยู่ตรงเราอยู่ตรงเราอยู่ข้างบน
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยมันอยู่อยู่ตรงบันไดแล้ว
กูก็ กูเจ็บหนักเออบันไดอะ โอ้ยเชี่ยเชี่ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยหลบหลบ
ฆ่ามาให้ได้เพื่อน
เอาหายไปไหนแล้ววะ เอ้ยมันหนีมันหนีไปฮิวอีกแล้ว
ดูเพื่อนอยู่ดูเพื่อนอยู่ดูดูอยู่
นี่กองอยู่ไอ้เป็นตรงตรงทางเข้าทางเข้าลงมาลงมา
ทางเข้าเนาะ อ่ากูรัว
เฮ้ยไม่ตายแล้วเออมันมันจะหนีมันจะหนี
เฮ้ยไอ้สัตว์โอ้ยแม่ง one shot กู
โอ้ย
ตาย
เออเอ้ยกูเริ่มเอาละกูเริ่มเอาละ
ไอ้ไอ้เชี่ยเมื่อกี้มันใช้ปืนอะไรยิงกูวะ เลือดกูจากร้อยหายไปเลย
มันแลกเลือดไฟมันแลกเลือด
เออ เย
แจก้เลยแจก
โอ้ยโคตรโคตร
มันตายละ
เลยแจกเลยแจกเลย
โคตรมันเลยพี่
มันมัน
แจกเลยเลยแจกเลย
จะมันกว่านี้ไม่ปิงไว้เดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธี
โอ้ย
กินข้าวกันหิวข้าว
โอเคกูเริ่มอัพพอดีเดี๋ยวกูอัพ เอาเอากระสุนให้เพื่อนกัน
Pistol Q
โอเคออกก่อนแล้วกัน
ร้อยห้าสี่คิวเท่าเดิมเลยหรือเปล่าวะ
Headshot
โอเคกูอัพไปเรียบร้อยเหลือเลเวลสุดท้ายแล้ว
อ๋อเมื่อกี้ปืนของสวาดเหรอวะเนี่ย เออดีนะสวาด
โอเคเจอกันครับเจอกันครับ
เจอครับ
เจอกันครับ
ครับบอก
โคตรมันโคตรมันออกไงอะ
โคตรเดือดก็กด อี เอส ซีอ่ะ
เอซีเลยเอซีเลย
แล้ว exit ขวาบน กูว่ากูใช้ perk คลิก quick draw เหมือนเดิมเนอะถนัดมากกว่าอ่ะออกก่อน yes.